สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้อยู่ผมนะโอมนักรายการ CIC Gaming TV นะฮะ ใน game Batman Arkham Knight นะฮะ ภาคต่อของ game Batman Arkham City ที่ผมเคยเล่นจบไปนะฮะ ส่วนส่วนตัวผมว่า ภาคนี้ดูสนุกมากกว่าอีกก็จริง แต่จริงๆแล้วจริงๆผมเล่นไปก่อนแล้ว คืออัดไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า มัน โอ้โห ไฟล์เสียมากค่ากระตุกตัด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 เลย ผมเริ่มอัดใหม่ฮะ หมดอารมณ์เลยฮะอย่างงี้ ฉากนี้คือฉากที่โจ๊กเกอร์กำลังโดนเผานะฮะ นะรอยยิ้มอย่างนี้จะใคร หน้าตา ทั้งตุ่มทั้งอะไรสยองที่ไหน ส่วนตรงนี้ก็จะให้กดคลิกซ้ายนะในการเผาไฟเผาโจ๊กเกอร์ตัวเราเองอะ ต้องมาเริ่มใหม่เงี้ยโอ้ มาเน่าเลยฮะมืดมืดเลยครับงี้ ว้ม
This is how it happened. This is how the Batman died.
เดี๋ยวใส่ reaction เหมือนตอนนั้นก่อน <laughs> พยายาม reaction กลับมาก่อน
Nine months ago, Joker was cremated. I pressed the button and burnt the evil bastard myself. And then we waited. Gotham braced itself for the inevitable power struggle. But it didn't come. Crime actually fell. Deep down, I knew war was coming. I was just waiting for someone to pull the trigger.
อ่า ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะฮะหลังจากที่โจ๊กเกอร์ได้ตายไปแล้วนะฮะ ตำรวจแล้วอันนี้ อาจจะเล่นเป็นตำรวจในนี้ชั่วขณะนะครับเข้ามาในร้าน มาสั่งโดนัทสักหนึ่งเยก่อนได้กินหน่อย นี่ฮะเจ๊ ขอ ได้เล่นละ
Thanks.
No problem.
คุณมากไม่มีปัญหาหรอกอ่า
Oh, thanks, honey.
คุณมากที่รัก ที่รักเหมือนแล้ว
So, what'll it be? Your usual?
นี่ อะไรดีฮะ อ๋อ
Okay, chicken salad with no dressing.
อ่า
No, you know what? Make it waffles.
ขอโฟด้วยวันนี้
With a side of bacon. Don't tell my wife.
Whatever you say, officer.
อย่าบอก อย่าบอกไอ้เมียฉันนะ
Oh, and if you want some more coffee, just shout.
ถ้าเกิดต้องการคอฟฟี่แค่แค่บอกได้ฮะอะอะไรวะ นี่ครับแบทแมน แบทแมนนะนี่แบทแมน
Hey, I'm sorry to interrupt your dinner, Officer, uh, Owens. But there's a guy smoking over there in the corner booth.
มีคนมีคนสูบบุหรี่หลังร้านนะ
<sighs> Wait here. I'll have a word.
ไงไปจับคนสูบบุหรี่กัน ไหนวะหลังร้าน ที่ดูแมนๆกัน แมนเรื่องอะไรฮะ มีข้าวไม่กิน อะไรของเขา
What
มีข่าวไอ้ลุงคนนี้อีก นั่นใช่ไหม
Excuse me, sir. There's smoking in here.
ขอโทษนะฮะ ที่นี่เขาห้ามสูบบุหรี่เอ้ยชิบหาย ต้อง reaction กลับมาตกใจอีกรอบ ต้องเดี๋ยว reaction กลับมาตกใจอีกรอบอะเออ โคตรหมดอารมณ์เลยแต่ยังมีคนขับรถผ่านหน้าบ้านอีกโอ้ย อะไรจะโดนใจแบบนี้ช่างมันฮะเราเล่น game ดีกว่า game ไม่เคยเราเพราะฉะนั้นเล่นให้มันมีอารมณ์ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย The fuck ซอมบี้ หยิบปืนหยิบปืน เอ้าไม่โดน คลิกซ้ายมันลั่นด้วยวะ ยิงไปดิ ยิงหมด กระสุนหมด what the กระสุนหมดเออ เอา ammo help me กระสุนหมด เออเออยังไม่ทันได้กินวาฟเฟิลเลยเออ เออ ของแต่ละคนเนี่ย โดนกูยิงยับตะกี้
This demonstration used just five ounces of my latest toxin. Tomorrow, this will seem like child's play. Gotham, this is your only warning.
เอาแล้วนี่แค่การเตะนี่แค่แค่การเตือนนะครับของสแกร์โครเราตัวร้ายตัวใหม่ โอ้ยหากูขึ้นรถด้วยขอหลังคาหน่อย ไปห้ามเข้ามาเนี่ยมา อืมกูพากด้วยกูพากด้วย <laughs> พากใส่ลมด้วย โอ้คันที่หกสิบแปดนะฮะ น่าจะคนเยอะได้เลย คันที่หกสิบแปดยังเอาออกไม่หมดเลย ใจเย็นลูกอย่าเพิ่ง
Scarecrow's threat worked. Yesterday, there were six point three million people in Gotham City.
อ้าว
Today,
วันนี้
not so many.
ไม่เหลือ เหลือไม่มากหรอกสังงั้น เหลือแค่นี้ ไม่เหลือแหละว่า อุ้ย อ้าว ตำรวจตายฮะ โดนเป่ากระบาลครับ
The only people left on the streets are the sort that enjoy the chaos.
Gotham's finest.
เอาวะ
Scum.
นี่ก็เพนกวินนะฮะ กับ
Criminal.
ทูเฟส ตัวร้ายที่เห็นได้ภาคก่อนก็เห็น
And worse.
เคยจับโดนเคยโดนจับไปแล้ว
Not enough good people left to stop.
แต่คราว นี้น่าจะเป็นตัวร้ายที่โหดกว่าเดิมครับ มีสแกร์โครซะด้วย <coughs> คือภาคก่อนนี่มีสแกร์โครครับ มีภาคก่อนนี่ใครบ้างวะไอสองตัวตะแกะเพนกวินทูเฟส แล้วก็แคทวูแมนแคทวูแมนไม่ใช่ตัวร้ายนะมันดูจะไม่ใช่ร้ายเท่าไหร่
It took just twenty-four hours for us to lose control of the city. Tonight,
คืนนี้
Gotham's relying on one man to save us all.
อ่า จะมีใครได้อีกฮะ ก็อตแทมมีมีแค่เพียงคนคนเดียวที่เชื่อได้ครับ นี่ฮะ ทางซ้ายมือเรา ยืนหัวโดดนี่เองฮะ ยิงหัวตั้งเลย นี่ สุดยอด เก๊กรออยู่แป๊บนึง ไม่ว่าง ไม่ว่างช่วยคน เก๊กรออยู่เริ่มมาได้บังคับแล้วครับ โอ้ย ความสวยงามของภาพนี่มากัน สเปกปา ไป คิดอะไรมาก คลิกขวาเพื่อดิ่ง จำได้ภาคก่อนจะมีตอนที่ต้องสู้กับพวกเอ่อพวก assassin ฮะ ซึ่งตอนฉาก assassin จะได้เขาจะสอนเราเรื่องการดิ่ง ถ้าเรากดซิกด control แล้วดิ่งเนี่ย แล้วก็เกิดมองขึ้นจะเป็นการพุ่งครับ ขึ้นบนฟ้าได้ easy to บินฮะ easy to บิน วิ่มาแล้ว
I'm just glad you made it out okay.
อ่า อันนี้ก็ดอนนะฮะตำรวจตำรวจผู้คนดีฮะ
Sorry, I've got to go.
ขอโทษนะต้องไป แล้ว
Stay safe, Barbara.
อยู่อย่างปลอดภัยล่ะ บาบาร่า
You still know how to make an entrance.
บาบาร่าได้เป็น
How's the evacuation going?
น่าจะเป็นเมียเขานะฮะ
Last bus crossed the city limits an hour ago. I'm just glad my little girl got out when she did. Now the real work begins.
Any lead on Scarecrow?
We were tracking an unknown military vehicle speeding through Chinatown. It's the only lead we've had all night, but they gave us the slip. With the evacuation, I just don't have the manpower left in the city.
If you find it, tell your men not to engage. I'll deal with it.
Do you really think Scarecrow's crazy enough to detonate a chemical weapon in Gotham?
I won't let that happen, Jim. In case you need to reach me, it's going to be a long night.
คืนนี้ยาวแน่นอนนะเอาไว้
All units, we've got a ten thirty-three in Sector two. Missing patrol car. Unit two forty-seven. Suspected officer down.
Hey, Batman.
เฮ้แบทแมนอ้าว หายแล้ว
Every damn time.
เฮ้ยทุกทีนะ ยังไงฮะ แบทแมนเราแอบไปข้างล่างแล้ว <laughs> มาตั้งแต่เมื่อไหร่
Oracle, I need the location of Unit two forty-seven.
โอ้โห
Already working on it.
นะ
How's my dad doing?
พ่อจะไม่ทำไงบ้าง
He's holding up.
Somehow he always does. Okay, I'm sending through the squad car's location. Be careful.
ระวังด้วย
Not looking good out there.
ตรงนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยกลัวอะไรวะนี่แบทแมนนะเนี่ยคิดว่าเขาจะสู้ไม่ได้เหรอฮะมันเจอระดับนี้แล้วโจ๊กเกอร์ยังตบตายแล้วเนี่ย เขาเข้าจริงแบทแมนไม่ได้ฆ่าหรอกครับ
It's about time we turned the tables on that freak.
<laughs> มันตายเอง ถ้าจำไม่ผิดมันตายเองบ่วะ แต่ว่าแบทว่าไอ้โจ๊กเกอร์ไม่ตายง่ายหรอกฮะเป็นตัวร้ายตลอดกาลของแบทแมน ฉะนั้นมันต้อง มีคนที่มามาแทนครับ แต่ยังเพิ่งคิดเรื่องนั้นดีกว่าวันนี้เรามาคิดเรื่อง ดิ่งลงไปถีบคนก่อนดีกว่าเออ surprise motherfucker อะไรอะไรวิ่งตามทำไม เออควงเตะโคตรเท่ เขาวิ่งหนีไปไกลแล้ว เฮ้ยใครเนี่ย อะไร อะไร อะไรทำอะไร อะไรของเองไรเดอร์คิก แต่ละหมัดเนี่ย spacebar เหมือนเดิมฮะ คือการกระโดด สวัสดีครับ
You're safe.
คุณ ปลอดภัยแล้ว
Thanks, Batman.
คุณรถ แมน
I thought they were gonna kill me.
อ้าวเฮ้ยรถมา ตอนแรกโดนเลย แบบนี้
The city's overrun. We don't stand a chance.
Stay here. I'll send someone to pick you up.
อยู่นี่แหละจะบอก
What are you doing?
ทำอะไรอ่ะ
Evening the odds.
อีวินดิออน อะไรฮะอ๋อเรียกแบทโมบิลนี่ แบทแมนกูไม่เคยกลัวความสูงฮะ มาแล้ว นี่โคตรเท่ นี่
Oracle,
โอ้โห
I need to track that military vehicle.
A squad car has picked up the pursuit. I'm relaying its location now.
อ๋อกำลังต้องติดตามไปรถคันนั้นที่มันจะพุ่งมาชนเราครับ จะรอดจากคานเลยไม่มีทางหรอก เร่งเครื่องเราจังหวะนี้อ่าน
Call off your men, Jim.
Golf Oscar five six, this is Commissioner Gordon.
ไหนอะ ข้างหน้า และ
I'm calling off the pursuit. It's too dangerous.
มาได้กันไป
We're right here. We can take these bastards.
ผมจัดการมันได้ครับ What the
They just fired an R P G at us.
เอาเอาไปยิงครับ
Who the hell are these guys?
วันนี้ใคร เนี่ย
Five six, pull back now.
ชิบหายเอ
That's an order.
อตำรวจกูโดนยิง
Let Batman deal with this.
อุ้ย อาร์ พี จี มันยิงเรา ต้องอาดยิง เอออัดอย่างนี้แหละงั้นน่ะ
Don't worry, Jim. He's mine.
อ๋อ
That takes care of the vehicle.
ไงบ้าง นะ
I need to interrogate the driver and find out what he knows.
โดนอัดกำแพงตะกี้ เอ้า
Get away! Get away from me!
เพชรโมบิลกู ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังมานี่ ยิงขับจนใคร โดนแน่ เออ เออ อ่ายังไงฮะ
Where's Scarecrow?
สแกนเขาอยู่ไหนไปไปลงรถซะทำอะไรโดน อะไรเนี่ย ยาพิษเหรอ ยึดเลย
Where is he?
เขาอยู่ไหน
I got nothing to say to you, Bat.
ถ้าไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยอีกแล้ว
Talk, or I'll crush every bone in your body.
พูด หรือจะให้กูหักกระดูกมึง
Okay, okay!
ก็ได้ก็ได้
He's working out of a penthouse in Chinatown. I swear that's all I know!
แกรู้แค่นี้เออ
If you're lying,
ถ้าเกิด มึงโกหก
I'll break the other one.
มึงจะหักตรงนี้ซะ
The other what?
วัดเอือเรียบร้อยฮะหักหนึ่งที มือหักเรียบร้อยอ่ะ มันคือยาอะไรฮะ อ๋อยาพิษสแกโคร ใช่ไหม
Oracle,
ขอโทษ
check the chemical analysis I've just uploaded.
ฉันส่ง
Sure.
ได้
Is this what I think it is?
Scarecrow's new toxin,
สแกโคร
an uncontaminated sample.
ยาพิษแบบใหม่ฮะ
You're not kidding.
คุณไม่คุณไม่ได้โกหก
I'll prepare a full chemical breakdown on the Bat computer. What are you going to do?
ทำอะไรต่อ
Scarecrow's got a safe house nearby.
สแกโครมันต้องมี
I'm going to pay him a visit.
safe house ที่แหละ
Let's hope this is the break we've been waiting for.
โอเค
Why are you doing this?
ทำไม
Ask the questions here, punk. Yeah, how about we staple your lips together?
เสียงแล้ววะ
Like that? Just what I thought. I want you silent. Except when we're beating your ass.
ที่นี่มันมี จุด
Then I want to hear you cry. Makes it more enjoyable.
ช่างมัน เราจะขับรถ
It's like music to my ears.
ทำภารกิจก่อน ไม่ว่างช่วยคนทุกคนหรอก
I never get sick of hearing some poor punk squealing.
อุ้ย ทำไมไม่ซูเปอร์แมนช่วย
This is the place. I should check the penthouse on the top floor.
วิว ต้องปีนทีละขั้นสองขั้น
Till we get the order to gas her.
Do your worst. The boredom is killing me.
ได้ยินเสียง Poison Ivy ครับ
Get what's coming to you
มีคนข้างล่าง
ready. Why do we have to wait?
take down ครับรออะไร แบทแมนแบทแมน
Surprise.
อะไร supply ครับ supply
You should really review your security. I've seen trees with faster reach.
อืมแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
Something tells me this was a part of the plan.
มีแค่นี้เหรอโอ้โห สองคู่เลย easy ไงอ่ะคนสุดท้ายข้างในอ่ะ
Well, that's made things a little more interesting.
อ้าว
Sir, it's Batman. He's here.
Were you expecting to find me, Batman? I'm afraid I must disappoint you. Take a look at the chamber. I want you to know the fear that is coming.
Listen up, Bat Freak. We're walking out of here, nice and slow. You try anything stupid, I'll blow her brains out.
Charming. But only one of us is getting out of this cell.
No! No! No!
อุ้ย เจ็บเลย
Nothing like a little natural immunity.
มี skip ด้วยป่ะ ไพซันไอวี่ครับ ตัวร้ายหนึ่งตัวที่เคยโผล่ในภาคก่อน แต่ก็โดนคราวนี้โดนสแกร์โคจับมา ไม่รู้ไหม แล้วให้แบทแมน ถาม
What are you doing here?
อะไรที่นี่เนี่ย
Why did Scarecrow lock you up?
ทำไมสแกร์โคถึงล็อกเธอไว้
No hello.
ไม่มีสวัสดีเหรอ
Tell me.
บอกฉันมา
And what if I don't want to?
ถ้าเกิดฉันไม่บอกล่ะ
Then I burn every plant in Gotham.
ถ้าเกิดฉันเผาต้นไม้ทุกต้นในใกล้กระแทมล่ะ โคตรโหดเลย
It started with a meeting.
What meeting?
อะไรฮะ บิดดิ้ง
Everyone was there.
ทุกคนอยู่ที่นั่นเลยเพนกวิน
Penguin, Two-Face, Riddler, even poor Harley.
ทูเฟส แล้วก็ ฮา อ๋อ
Scarecrow said he had a
ฮาร์ลีควีนผู้น่าสงสาร สแกร์โค
that together we could take you out and Gotham would be ours.
วางแผนนะ เพื่อจะร่วมมือกันเพื่อจะจัดการแบทแมน
Over my dead body.
I believe that was the idea.
ต้องการจะจัดการแบทแมนคนเดียวคน เดียวเลยนะ
I told him that I wasn't interested in his pathetic human games, and when I came to, I was locked up in that room.
ต้นไม้ไหล ตาม
It's such a shame that his vile toxin has no effect on me.
ดูน่ากลัวนะ
Nature always wins.
ความรุนแรง อ้าวพี่จิไหมเอาแบทแมนกูบินลอยฮะ
Will he ever learn?
ต้องมีต้นไม้ติดที่แขนก่อนใช่ไหมผมถึงจะดูเท่ แฮ่ไม่รอดแล้วเว้ย
You're coming with me.
ต้องมากับฉันแล้วล่ะ ต้นไม้แข่งกระจอกเว้ย
You only had to ask.
แค่บอกเฉยก็ได้ตะกี้มึงเล่นจับกูโยนออกข้างนอกเลย
What's wrong?
มีปัญหาเหรอ อุ้ม อะไรวะ รถถัง What จอรังเสริมเหรอ ไอ้พวกตะกี้ได้เลย ที่เราลงมาตื้มมันอะ
Go, go, go!
ไปเลย
We've got the target, sir. He's cornered.
ไปแล้วครับ
Don't move!
ห่างขยับ
Are you sure it's him?
ใช่เขาจริงหรือเปล่าใช่ครับนั่นคือแบทแมน
Confirm it's Batman.
อ่าครับ
Sir, that tank they have backing them up is unmanned.
Good.
I thought this would be tough. All it took was one sentence.
อะไร เซตแบทวิลเอ้ย นี่กระโดดมีแบบขับ automatic ครับ อะไร นี่คืออะไรฮะ
sixty millimeter cannon operational.
โอ้ โห นัดเดียวระเบิดเลย
Riot suppressor engaged.
ว่าเอือเอือเอือมันเป็นแบบไม่เคยฆ่าคนเดียววะหรือไม่ได้ฆ่าวะ คลิกขวาขึ้นไป battle mode ฮะเจ๋ง วะ
I spotted six more unmanned tanks moving to Chinatown.
ยิงแม่ง เลย
Be there any second.
คลิกขวาขึ้นเป็น battle mode ครับประมาณเขาว่าต้องปกป้องแบทแมนซะก่อน น่าจะทำไมวะ ออกมาละ ต้องยิงให้มันโดนอย่างนี้ เออ easy to shoot อ้าวไม่โดนอีก กูเพิ่งบอก easy to shoot เดี๋ยว easy to shoot มันคืออะไรสีเขียวเนี่ย กระสุนเหรอ อืมข้างใต้เออ ไปจอด โอ้โหรถมึงโดนยิงง่ายๆเดินรถแบทแมนกู รถถังเร่งเขาที่มาเร่งเขาเดี๋ยวได้ขนาดนี้
We need to leave.
The master of understatement as ever.
เราต้องไปละ รถถังดีๆมันหาได้ไหน รถถังนี่จะสู้แบทแมนได้เนี่ย
Oracle, I need to know where those tanks are coming from.
I'm tracking several transport helicopters moving into the city. There are more on the way.
Activate the Batmobile weapon diagnostics.
อ่าได้เวลา activate
It's time to go to war.
Batmobile ครับ มา activate Batmobile weapon นายต้องจัดหนักจัดเต็มเขาคันนี้ พอไปเปลี่ยนไปหมดนี่มันค่อยเคลื่อนที่ง่ายฮะดูดิ ตำรวจนี่ว่ะ อยากช่วยไหมไม่ไม่ต้องละ Enter เพื่อ เข้าโหมดฝึกสอนฮะ ต้องลองสอนกัน
Simulation activated. Weapon energy system diagnostic test online. Stage one. Destroy targets to charge up weapon energy
Destroy target
and activate missile barrage.
Destroy target ยิงให้มันตายแบบยิงยิงก่อนให้มันระเบิดได้ไหมไม่ได้
Missile barrage level one ready.
เลยวันเลยเด็ก ปิ้วตุ่ม โอ้ยเจ๋ง
Diagnostic stage complete. Stage two. Charge the missile barrage to level two to destroy up to four targets at once.
ต้องเอา missile level two ฮะถึงจะแบบยิงทำยิงทีเดียวสี่นัดว่างั้น ใช่ จัดไป ไม่ยิงให้โดนมันเติมป้อมปืนที่พอดีอ่ะมันถึงจะระเบิด กดได้ไหม
I need to power up the secondary weapon to level two before firing.
อ๋อต้องรอเวลสองก่อนได้ฟาร์มเวลก่อนทั้งนั้นนะ
Level two ready.
ไม่ดีครับได้เวลา เอา
Diagnostic stage complete.
เหลือคันหนึ่งมันต้องกดสี่รอบครับตะกี้ผมลืม
Taking damage depletes weapon energy.
กดแค่สามครั้งเอง
Missile barrage to level two and destroy four active targets to complete
ต้องควบคุมให้ถึงเลเวลสองแล้วก็ห้ามโดน damage ได้ ห้ามโดน damage เฮ้ย easy easy อะไรหรอ คันหนึ่งเอ้ย มันดึงกลมายิงดูจะยิงไม่เข้านะ เข้านี่หว่า เย้ย ไป เออ easy โหเรียบร้อยง่ายครับ engine ending มา วุ่น ซิงต่อจังหวะนี้
Batman, I'm seeing a transport deploying more tanks at Panessa Studios. I've warned G C P D to pull their men off the streets.
I'm heading there now.
Come in, all units. This is Commissioner Gordon. We have numerous hostile tanks deployed across the city. Gotham is under attack. I want everyone off the streets and back to G C P D. We're not equipped to deal with what's out there. Thank God there's someone who is.
เอายิงเพื่อตัวเองก็มี คุณก็ยิงได้นี่หว่ากำลังฟังคุณกอร์แดนพูดอยู่เลย ไปกิน เออ ปิ้วตุ่ม ยอดดีหรี
Jim, tell your men they can resume their patrols. The tanks have been dealt with.
มาจากไหนเย่วะ แต่แค่นี้ก็ easy easy ไงยิงแป๊บเดียวพังแล้ว
I need the isolation chamber prepped at the G C P D.
มันขึ้นทางนี้ไหมหม้อเผื่อต้องไป ได้ได้ไปง่าย เอาละ เดี๋ยวค่อยไปกันเรามาผิดทาง Let's go. อืม เร็วการขับรถผมเนี่ยสุดยอดนะ นี่ดีโดนที game game นี้ขับรถง่ายนะไม่เป็นไร It's a freaking bad. ตกใจดิแบทแมนคนนี้ เอาละเอาแต่เมื่อตำรวจโดนไล่กันวะ ยิงมันนี่แหละ ทำไมกูเห็นตำรวจโดนไล่ซะเองวะไม่เข้าใจ นี่ อะไรอะ
Good to have you here, Batman.
ซีซี
Bring her down to the lockup on the lower level.
ที่นี่ที่ไหนฮะ จอดรถดีกว่า เฮ้ยอะไรน่ะ ใจเย็นนั่นนั่นแบทแมน อ้าว อุ้ยตกใจหมดเลยฉันนึกว่าโดน attack ก็เลย โดนโจมตีแล้ว อ๋อให้ดีไปที่รับ
Any progress with the fear toxin analysis?
ตำรวจเป็นที่เอ่อเป็น ออฟฟิศตำรวจครับ
It's gonna take a little while longer.
ที่เขาเนียนด้วย
Drop by the clock tower when you're ready, and I'll show you what I've got so far.
อืม
Who taught you to drive?
ใครบอกให้เธอขับรถเนี่ยอ้าว ก็เชื่อไม่ได้นี่หว่า ระดับพี่แบทเรา ก็เล่นต้องขับเทนรถถังไล่ฆ่าอย่างนี้ แต่ยังดีที่มัน easy easy อยู่ ไปเข้าคุก ยังอุตส่าห์ดีอารมณ์คนเข้าคุกอีก คุกล้นแน่นอนเนี่ย
Scarecrow's gonna break you, Batman.
สแกโคจะฆ่าแกเป็นแบทแมน
Honestly, why do you even bother with these meat sacks?
ไงวะ
Civil unrest? There's a war on the streets. We don't have the manpower or the equipment.
Well, look who it is.
Ivy. Well, that's one less thing to worry about.
Is the isolation chamber ready?
Glad you're putting it to good use.
Oh, good.
โอ้ดีเลย
Another cell.
ได้ขังอีกรอบโดนจับขังอีกรอบครับ ไอเข้าไปห้องขังพิเศษครับ นั่นแหละดีแล้ว <coughs> ไม่ต้องพูดอะไรมากงั้นแหละ
You feel safer now that I'm all locked up?
รู้สึกดียังล่ะ ถ้าท่านโดนล็อกใหม่เหลือสแกโคร อีกตั้งเยอะแยะยังโดนจับ ต่อไปได้ต้องไปคุยกับกอร์ดอนนะ
They're searching as we speak. Screw you.
สวัสดีครับคุณกอร์ดอน
Damn bureaucrats. We're on our own.
We can handle it, Jim. What's the latest?
มีอะไรอีก
We've got incidents cropping up all over the city.
มีปัญหาครับ
Cash, give us a rundown.
ปัญหาเพียบเลยนะผมรู้เลย
All right, let's see.
มาดูกัน ไหน
First up, we've lost contact with the fire crew from Station seventeen.
อันแรกคือ อ๋อ
We've got their last known coordinates, but they're not gonna survive out there on their own for long.
พนักงานดับเพลิง นะถูก ได้หายตัว ไปฮะ หายตัวไปหลายคน มาสิบเจ็ดคน ประมาณ
Then there's this. It's a strange one.
และอีก อันก็คือ
Body turned up. We didn't have long to look before the evacuation, but the forensics boys seemed freaked out.
มี ศพถูกผูกไว้กับ ถูกตอกตะปูไว้กับตรง นี้
Real nasty. Also, we've had several sightings of the Riddler creeping around the train yard.
แล้วก็อีกคน
Knowing that guy, he's gotta be up to no good.
อ๋ออันนี้มันเจ้าปัญหานี่ว่ะไอตัวภาคก่อน
Look, I know you're busy, but anything you can do to help is going to save lives.
ฉันรู้นะ
Don't worry, Jim. I have someone working a lead on Scarecrow.
เรื่องของเราจิม
I'll see what I can do.
Good to hear. I've got a skeleton crew.
กดตัว V เพื่อ mission set นะฮะคือเขาให้เราเลือก mission ก่อนนะคุณจะทำ mission ไหนก่อนดี นี่คือ mission หลักนะคือจากสแตสแกโค ส่วน mission เสริมก็เป็นพวกอ่าช่วย พนักงานดับเพลิง เล่นภารกิจของไอ้นี่แล้วก็ อันนี้อะไร นี่คือศพ ที่ถูกแขวนไว้ ตรงสะพานไม่รู้กันคืออะไรอันนี้คือสถิติเอ้ยสถิติครับ ผมเคยเล่นมาแล้วไงแต่ครั้งครั้งนั้นคืออัดแล้วมันแบบเฟล นั่นเองช่างมันนะเราขอจบคลิปไว้ที่ท่านเดียวนะฮะ ขอเรียกดับเพลิงว่า
Searching Gotham.
I'll find that missing fire crew.
Good luck out there, Batman.
ครับผม ขอบคุณครับนี่ต้องขอจบ คลิป batman arkham knight part ที่หนึ่งไว้ที่เท่านี้กันนะฮะ
Then there's
ไว้ติดตามใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้บ๊าย
Okay.
บายครับ
After you finish searching the docks, I want you to link.